สวัสดีผมเนี่ยก็อยู่หน้า TikTok ตอนนี้มาสอนการเพิ่มยอดหัวใจของ TikTok นั่นเองครับก็มาดูที่คลิปของเราเนาะวิธีนี้ก็สามารถปั๊มให้ใครก็ได้สมมติว่าจะปั๊มให้ช่องตัวเองครับหรือว่าจะปั๊มให้ช่องอื่นแบบนี้ก็ได้นะสมมติจะปั๊มให้ น้องคนนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็มาดูที่ช่องเนาะเราก็มาดูที่คลิปครับผมก็จะเลือกเป็น คลิปนี้นะกดเข้ามาแล้วก็จะเจอตรงนี้ครับแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้เข้ามานะก็จะเป็นลิงก์ของเราครับ คือลิงก์ช่องหรือว่าลิงก์คลิปชื่อลิงก์ช่องนี้เป็นลิงก์คลิปในช่องเนาะ ก็สามารถมากดตรงนี้ครับกดตรงคลิปหนึ่งทีนะแล้วก็กดตรงนี้ครับหรือว่าใครทำหนังสือก็สามารถกดไปที่คลิปแล้วก็กดแชร์ก็จะได้ลิงก์แบบนี้เหมือนกันเนาะ พอเราเอาลิงก์แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ KMM นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้อยู่ ตามในการปั๊มก็ต่างๆก็เป็นเว็บไซต์นี้ครับ ตอนนี้ผมจะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็ค่อยเพิ่มมากรอกชื่อใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยัน ผ่านในการสมัครครับสี่ขั้นตอนนี้เลยเนาะสองตัวนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเนาะ ส่วนผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็มากรอกชื่อใช้งานครับแล้วก็ password ที่สมัครเมื่อกี้กับตัวเว็บไซต์เนาะ แล้วก็สามารถกดลงชื่อใช้งานเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นการเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆเนาะก็จะมีตัว Facebook YouTube TikTok Instagram Twitter ต่างๆให้เลือกใช้กันมากมายเลยครับผมก็จะเลือกไปที่ตัว TikTok บริการแนะนำตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการต่างๆครับก็จะมีเรื่องของการปั๊มติดตามนะครับการปั๊มวิวการปั๊มคนถูกใจการปั๊มแชร์การปั๊มคลิกเนาะผมก็จะเลือกไปที่การปั๊มคนถูกใจตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะ เอาเลยนะก็คือลิงก์ตรงนี้ครับแล้วก็มากดวางตรงนี้นะเรากดว่าเป็นเลือกเป็นปริมาณครับปริมาณตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่50เนาะสูงสุดที่500,000ครับเราดูสักประมาณ100คนครับนี่ก็กำไรอยู่ที่2 บาทนะกดสั่งซื้อไปนะครับ โอเคตอนนี้ระบบได้รับความสนับสนุนแล้วครับก็รอยอดเราขึ้นสักครู่เนาะตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 4-5 นาทีนะระบบทำงานเพิ่มยอดให้เราโดยอัตโนมัติเนาะตอนนี้ก็สังเกตว่ายอดหัวใจเดิมเรามีอยู่ที่ประมาณไหนนะทำไมมันขึ้น โอเค300ครับ321หัวใจนะก็สังเกตตรงนี้ขออนุญาตรีขึ้นทันทีนะมันจะเห็นชัดๆครับ อ่ะ ที่321ตัวนี้ขึ้นมา371ครับรีอีกหนึ่งทีดูซิว่าจะขึ้นไหมครับ400กว่าแล้วเนาะ ปุ๊บรีอีกหนึ่งทีครับ โอเค318เอ้ย418ขอไปครับ ก็รีอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน โอเค428ตอนนี้สังเกตว่าตัวนี้ก็มียอดเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยเนาะก็ใครที่จะเข้ามาใช้งานครับเว็บไซต์เนาะ ผมก็จะแปะลิงก์แล้วก็ติดลิงก์ไว้ใต้ description นะสังเกตว่าตัวนี้ก็ทำงานไวมากๆเนาะแล้วกดสั่งซื้อไปในไม่เกิน 1 นาทีนิดๆครับไม่ถึง2 นาทีเนาะก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะครับ300กว่าครับที่เราปั๊มมา100ก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าทำงานเร็วแล้วก็ใช้งานได้จริงครับใครที่เอาไปเปิดการเห็นหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือครับตัว โพสต์หรือว่าคลิปวิดีโอของตัว TikTok เราก็สามารถเอามาใช้งานได้นะมาสอนใช้งานคร่าวๆตัวเว็บไซต์ก่อนเนาะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มี ยอดเงินในการใช้งานก็กดการเติมเงินตรงนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางการเติมเงินครับก็จะมี ให้เลือกช่องทางนะมีตัวสแกน QR code ธนาคารครับ TrueMoney Wallet อัมเปาเดตเครดิตเดบิตนะทั้งหมดช่องทางก็เป็นช่องทางการเติมเงินผ่านเหรียญ บิตคอยน์ต่างๆครับก็มีให้เลือกเยอะนะก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินที่ท่านผู้ชมสะดวกได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนเนาะอยากหารายได้เสริมก็เอามาดูที่ตรงนี้ครับก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนเนาะก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้เนาะที่เว็บไซต์ออกให้ครับก็สามารถเอามาแนะนำเพื่อนเนาะ การจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะการค่าแนะนำก็อยู่ที่ 5%เนาะส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับก็สามารถเอามาแนะนำเพื่อนได้เลยนะก็เข้ามาอ่านแล้วก็มา ดูที่ตรงนี้ได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ในการนำสำหรับใครที่ใช้งานตัวเว็บไซต์ก็จะไปลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะเว็บไซต์ KMM นะครับก็ เอาไปเปิดการเห็นแล้วก็ทำตามคลิปผมได้เลยนะครับที่เป็นสายเล่น TikTok อยู่หรือว่าโดน TikTok ปิดการเห็นนะก็สามารถเอาไปตรงนี้ไปเปิดการเห็นนะครับเป็นตัว TikTok ได้เลยเนาะ ที่คลิปนี้ก็ทำแบบนี้กันไว้เจอคลิปหน้าผม